ป้าน้องอยู่หมู่บ้านอมรินทร์หลังเซ็นทรัลรามอินทราค่ะ เห็นรถไฟฟ้าสีชมพูไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขา เดี๋ยว เขาก็เปิดใช้แล้วค่ะ เขาทดลองอยู่นะคะ เดี๋ยวก็สบายแล้ว ทางด้านหน้าก็จะมีสีเขียวเหลืองค่ะ นี่เขาปลูกต้นมะพร้าวด้วยเห็นไหมคะ ปลูกต้นมะพร้าวด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยมันโตก็ บ้านป้าน้องเหมือนชายทะเลเลย อันนี้ต้นกีวีค่ะ เนี่ย มีทุกอย่างเลยนะคะ กีวีโหระพามะเขือ องุ่น กะเพรา ตะไคร้นะคะ มีทุกอย่าง ป้าน้องก็ปลูกไว้ มีมะนาวด้วยค่ะ มะนาวมะกรูด แล้วอันนี้ก็ แก้วมังกรสีแดงค่ะ เพิ่งเอาลงค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้เขาตาย นะคะ อันนี้สีน้ำเงินค่ะ นั้นสีแดงค่ะ อันนี้เพิ่งลงเมื่อเช้าค่ะ เนี่ยปรับปรุงใหม่กระถางเก่ามันเล็ก มันไม่เคยออกลูกก็ทีก็เลยเปลี่ยน เป็นเข่งให้เขาค่ะ นี่ค่ะป้าน้องก็จะมีทุกอย่างอะค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าน้องพามาชมสวนบนดาดฟ้านะคะ จะมีมะนาว นี่ มีพวงโกเมน แล้วก็มี พวง แพรชมพูค่ะ เนี่ยป้าน้องพยายามเด็ดใบเขาเพื่อให้เขาแตกยอดนะคะ เพราะเดี๋ยวกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันจะมีพวงโกเมนอันนี้ออกมาก่อนค่ะ สีแสด แล้วมันก็จะมี แพรชมพูค่ะ นี่น้องเขาก็ปลูก ผักขะแยงไว้ค่ะ บางครั้งก็จะ กลายเป็น ผักบุ้ง บางครั้งก็จะเป็นข้าวค่ะ ข้าวป้าน้องจะไปทำข้าวยาคูค่ะ อันนี้มีพุทรานมสดด้วยนะคะ นี่มีลูกด้วย เนี่ยพุทรานมสด ปลูกแล้วไม่ติดลูก ข้างล่างจะมีพุทราจีนค่ะ อันนี้พุทรานมสด ไม่ติดลูกก็เอา ยาขั้วเหนียวพ่นค่ะ อาทิตย์ละครั้งเขาก็จะติดลูกค่ะ ตอนนี้ตามมาดูนะคะ อันนี้คือ มะนาว <laughs> แก้วมังกรสีน้ำเงินค่ะ เพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อเช้า กระถางเก่ามันเล็กค่ะ ก็เปลี่ยนกระถางเมื่อเช้า เขาจะได้งาม แล้วเดี๋ยวจะใช้ปุ๋ยเร่งค่ะ นะคะ อันนี้สีแดง แก้วมังกรสีแดง อันนี้เราปลูกข้างล่าง <coughs> มันยื่นไปถนน เผลอหายค่ะ ต้องคอยชิงเขาเก็บค่ะ เผลอไม่ทราบว่าคนหรือสัตว์ มาเอาไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีตะไคร้ มีใบโหระพา มีกะเพรา มีมะเขือ มีองุ่นด้วยนะคะ มีองุ่น มีผักบุ้ง นี่อันนี้มีกีวีค่ะ ต้นกีวีป้าน้องเป็นคนชอบกีวี ก็เลยลองซื้อมาปลูก กีวีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีเชอร์รี่ที่ลูกดำๆโลละ500-600นะคะ เคยออกดอกแต่ยังไม่ติด เดี๋ยวเขาใกล้ออกดอกป้าน้องจะใช้ปุ๋ยขั้วเหนียวค่ะค่ะ ป้าน้องก็ลองปลูกดู อันนี้เชอร์รี่ของฝรั่งที่ลูกแดงแดงป้าน้องจะปลูกแดงก้านยาวๆ แล้วส้มไว้ด้วยนะคะ จะเห็นว่าบ้านป้าน้องเนี่ยมีทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยแม้แต่ยอดมะกอกก็มีเห็นไหมคะ ป้าน้องลงกระถางไว้ ค่ะ บางทีเรามีเงินไปหาซื้อไม่ได้ค่ะ จะเห็นว่าบ้านป้าน้องมีแทบทุกอย่างเลยนะคะ ปลอดสารด้วยนะคะ องุ่นเนี่ยวันดีคืนดีเคยออกลูกนะคะ เป็นพวงเลย แต่ลูกเขาจะไม่ใหญ่เท่าที่ควร นะคะ ปลูกกันนะคะ ในหลวงยังบอกเรา นี่มีส้มจี๊ดด้วยนะคะ เขาขึ้นจากข้างล่างมาถึงข้างบนนะคะ ต้องเด็ดใบมันเดี๋ยวจะพ่นไอ้ราก ขั้วเหนียว เนี่ยมีใบยออีก <laughs> มีทุกอย่างค่ะ เชื่อหรือยังคะ ป้าน้องมีทุกอย่างนะคะ ถึงแข็งแรงไงคะ เป็นนักโภชนาการแข็งแรง คนเขาบอกว่าน้องจะอยู่เป็น100 ปี <laughs> สนใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ